เริ่มต้นพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดรถยนต์บ้านเรากันสักหน่อยนะคะดูเหมือนเหนื่อยแล้วเหนื่อยอยู่เหนื่อยต่อนะคะตัวเลขเป็นอย่างไรตามกันในช่วงของ Wealth Headline ค่ะ เราคุยกันมาตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วนะคะว่าตลาดรถยนต์บ้านเราดูเหมือนสถานการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่าการปล่อยสินเชื่อก็ค่อนข้างจำกัดนะคะเพราะว่าสถาบันการเงินมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นในการปล่อยสินเชื่อนอกเหนือจากนี้เองนะคะก็มีรถยนต์ไฟฟ้าที่เข้ามาตีตลาดด้วยนะคะดังนั้นยอดการผลิตเอ่ยรวมถึงยอดขายแล้วก็ยอดการส่งออกในปีนี้ต้องบอกว่าตัวเลขไม่สวยเอาซะเลยนะคะคุณสุภรัตน์สิริสุวรรณกูลนะคะซึ่งเป็นประธานกิตติมศักดิ์กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะคะที่ปรึกษาของประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และโฆษกของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสองท่านนี้นะคะนั่งโต๊ะเปิดเผยถึงสถานการณ์ของการผลิตรถยนต์แล้วก็ยอดขายในช่วง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมานะคะเพราะว่าถ้าไปดูยอดผลิตก่อนยอดผลิต สิบเอ็ด เดือนนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น คันตัวเลขนี้ลดลงไปถึง ยี่สิบจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะส่วนยอดส่งออกนะคะก็พบว่า สิบเอ็ด เดือนแรกของปีนี้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน คันค่ะตัวเลขนี้ก็ลดลงไป แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนส่วนถ้าดูในมูลค่านะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทตัวเลขนี้ลดลงไปประมาณเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะภาพรวมนะคะเพราะว่ายอดผลิตรถยนต์ในปีนี้ต่ำกว่าช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดซะอีกเพราะว่าการส่งออกและยอดขายในประเทศนั้นลดลงซึ่งสิ่งที่ทางอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะบอกไว้ก็คือถ้ารัฐบาลเนี่ยออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจได้โดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะคะก็อาจจะทำให้ยอดนั้นขยับขึ้นมาได้ซึ่งก็ต้องรอดูเดือนนี้แหละค่ะเดือนธันวาคมนะคะว่ายอดผลิตนั้นจะไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คันหรือเปล่าเพื่อจะได้ทั้งปีเป็นไปตามเป้า หนึ่งล้านห้าแสน คันคุณสุรพงษ์บอกนะคะว่าอีกเดือนเดียวค่ะจริงๆก็อีกแค่ประมาณไม่ถึงสิบวันด้วยนะคะก็จะหมดปีแล้วตัวเลขนั้นบอกว่าดูแล้วสะเทือนใจทีแรกคิดว่าปีนี้จะดีขึ้นโดยเฉพาะยอดขายรถยนต์ในประเทศแต่ว่ากลับลดลงจากเดือนที่แล้วถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบมันอ่อนมันนะคะปัญหาหลักก็คือการปล่อยสินเชื่อต้องมีความรับผิดชอบภาวะเศรษฐกิจไม่ดียอดก็เลยสะดุดปีหน้าก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรส่วนตลาดในประเทศที่ยังไม่ฟื้นสถาบันการเงินที่เข้มงวดเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าไปดูหนี้เสียรถยนต์กลับเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสามหนี้ครัวเรือนก็สูงถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ยังลดลงยอดขายบ้านก็ลดลงการลงทุนภาคเอกชนก็อยู่ในอัตราที่ค่อนข้างต่ำด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เลยกดดันภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ต่อเนื่องตลอดทั้ง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมานะคะทีนี้ทางสอทเองก็เลยส่งเสียงดังๆไปยังรัฐบาลนะคะว่าอยากให้มีมาตรการสักหน่อยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะได้ช่วยพยุงไม่ใช่แค่ ส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์เท่านั้นนะคะแต่ว่าจะช่วยคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องของสินเชื่อรถยนต์ด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของกกร.ก็มีสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยแล้วก็สภาหอการค้าไทยเนี่ยนะคะออกมาให้สัญญาณนะคะบอกว่ามาตรการหนึ่งนะคะที่อยากจะขอจากภาครัฐก็คือแนวทางการแก้ปัญหายอดขายตกต่ำค่ะสิ่งที่เขาขอก็คืออยากให้จัดตั้งกองทุนค่ะกองทุนนี้จะเป็นกองทุนชดเชยการขาดทุนจากรถกระบะที่ถูกยึดนะคะซึ่งวงเงินอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทถามว่ากองทุนนี้ตั้งมาแล้วจะช่วยอะไรได้บ้างคาดการณ์ว่าน่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายรถกระบะได้มากขึ้นนะคะโดยประเมินว่าถ้ายอดขายรถกระบะเพิ่มขึ้นสักประมาณ หนึ่งแสน คันเนี่ยก็เท่ากับว่ามูลค่า หกหมื่น ล้านบาท หกหมื่น ล้านบาทนี้รัฐบาลจะได้รายได้สองทางค่ะส่วนแรกก็คือภาษีสรรพสามิต หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทส่วนที่สองคือภาษีมูลค่าเพิ่ม สี่พันสองร้อย ล้านบาทแปลว่าสองภาษีที่ได้รวมกันราวๆ หกพัน ล้านบาทนะคะแต่ว่ากองทุน ห้าพัน ล้านบาทแปลว่าสิ่งที่ได้สูงกว่างบประมาณที่นำมาจัดตั้งประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งก็ยังมีรายได้ส่วนอื่นด้วยถ้าเศรษฐกิจเติบโตได้ดังนั้นกองทุนนี้ถ้าตั้งได้จริงวินวินค่ะจ่าย ห้าพัน ได้ หกพัน ล้านโดยประมาณนะคะซึ่งเหตุผลที่ทำไมเลือกเฉพาะรถกระบะนะคะทางด้านของกกรบอกว่าก็รถกระบะเนี่ยเป็นการใช้ชิ้นส่วนในประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินของภาคเกษตรด้วยดังนั้นถ้ามีการผลิตมีการขายชิ้นส่วนในประเทศถูกใช้การจ้างงานเพิ่มขึ้นชดเชยการขาดทุนจากรถที่ถูกยึดให้ไฟแนนซ์นะคะซึ่งก็เป็นการชดเชยตามจริงจ่ายคันละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนั่นเองแล้วก็เชื่อว่ากระตุ้นยอดขายได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ไฟแนนซ์ไม่กล้าปล่อยกู้เนื่องจากกลัวยึดรถแล้วก็ขายขาดทุนถ้ากระตุ้นยอดขายรถกระบะได้ปีหน้า หนึ่งแสน คันยอดการผลิตปีหน้าอยู่ที่ หนึ่งล้านแปด ถึง หนึ่งล้านเก้าแสน คันเนี่ยก็จะดัน จี ดี พี ให้ขยับขึ้นด้วยนะคะภาพรวมปีหน้าอาจจะขยับขึ้นจาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยรวมเป็น สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่มีปัจจัยต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ก็เลยเป็นสิ่งที่ทางกกรนะคะคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันขอภาครัฐมาตั้งกองทุนดูแลสักหน่อยสำหรับรถกระบะที่ถูกยึด ห้าพัน ล้านบาทนะคะส่วนตัวเลขรายละเอียดนะคะของยอดขายรถยนต์โดยสุทธิใน สิบเอ็ด เดือนนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน คันลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วนเดือนพฤศจิกายนนะคะก็พบว่าตัวยอดขายเนี่ยนะคะก็ถือว่าลดลงเช่นเดียวกันนะคะประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นคืออุตสาหกรรมยานยนต์ในปัจจุบันสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะคะมีความท้าทายหลายด้านโดยเฉพาะไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมที่ผลิตเท่านั้นแต่ว่าชิ้นส่วนที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการจ้างงานแล้วก็ผลักดันเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยก็ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะจากรถยนต์ อี วี ด้วยล่ะค่ะ
แต่ยังไงก็ตามต้องบอกนะครับว่าคงจะไม่ใช่ตลาดยานยนต์ไทยเท่านั้นที่ฟุบนะครับเพราะว่ามันฟุบทั่วโลก
อืม
เพียงแต่ว่าเราเราเราดูเนี่ยเราดูแต่บ้านเราแล้วเราก็ชอบใช้คำนี้ติดปากมาก
ค่ะ
Thailand only มันไม่ใช่หรอกครับประเทศอื่นก็เป็นคล้ายๆกับเรานี่แหละครับ
อือฮึ
ซึ่งเดี๋ยวจะรายงานต่อไปว่ายอดผลิตโตโยต้าเองก็มีการปรับลดลงมาพูดถึงเรื่องของการเช่าซื้อ
ค่ะ
ที่คนไทยเขาเรียกกันว่า leasing นะฮะจริงๆแล้วเช่าซื้อ leasing เนี่ยไม่เหมือนกันทีเดียวจะพบแบบนี้ครับว่าบางคนก็พูดว่าอ๋อเขายึดไปแล้วเขาไปขาย
อืม
คนที่ทำธุรกิจ leasing ผมไม่ได้อยากขายนะครับ
อืม
ขายไงผมว่าขาดทุนนะครับ
อืม
สิ่งที่ผมอยากได้คืออยากได้เงินจากดอกเบี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความจำเป็นในเมื่อฝ่ายหนึ่งจ่ายไม่ได้
อืม
ก็จำเป็นต้องยึดแต่ยึดเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากทำน้อยที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยท้าทายอึดอัดกันไปหมดทั้งอุตสาหกรรมนะครับแต่ไงก็ตามมองในแง่บวกตอนนี้จะแย่โควิดแต่ถ้ามองแย่ที่สุดไม่ใช่ปีโควิดนะครับต้มยำกุ้งครับตลาดยานยนต์หายไป
ใช่ อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่สิบตรงนั้นคือเหลือแค่สิบเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นความท้าทายแต่มองอีกด้านหนึ่งคือว่าถอยหลังกลับมาครับจะได้ดูเรื่องของสินเชื่อรถยนต์ให้เหมาะสมเพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะปล่อยง่ายอันนี้ต้องยอมรับ บางทีก็บอกว่ามีดาวลอยเคยได้ยินคำว่าดาวลอยไหมครับ
ไม่เคย คืออะไรคะ
สมมติว่าดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยนะนะไม่มี
อะฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวบริหารจัดการให้เหมือนมีดาว
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าดาวลอย
คือผู้ให้บริการเนี่ยช่วย
ใช่เพราะยังไงก็ตามอยากได้อยากเข้าเป้าในการปล่อยสินเชื่อ
อืม อืม
ก็เลยมีดาวลอยดาวลอยเนี่ยมีเยอะมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตลาดยานยนต์แต่ก่อนเติบโตส่วนหนึ่งเลยถ้าเทียบเป็นคนคือฉีดสเตียรอยด์เข้าไปไง
อืม
คือพยายามทำให้มันฟูทำให้มันดูดีจริงๆมันไม่ได้ดูดีหรอกครับแต่มันถูก
อือฮึ
Special Effect ใส่เข้าไปตอนนี้ถอยกลับมาและอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งอาจจะทำให้เราตั้งหลักได้ดีขึ้นก็ได้
อืม
อ่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างเรื่องของยอดผลิตยานยนต์ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะยิ่งเลยค่ายยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือ
ค่ะ
Toyota Motor Corporation ยอดผลิตปรับตัวลดลง สิบ เดือนติดต่อกันบริษัทผลิตยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ไม่พ้นนะครับ ที เอ็ม ซี Toyota Motor Corporation นะครับซึ่งมีการผลิตยานยนต์เนี่ยสูงที่สุดเลยเกือบๆจะ สิบ ล้านคันด้วยกันอันดับสอง Volkswagen ทีนี้มาดูกันบ้างนะครับว่า Toyota Motor Corporation ในปีนี้เองนะครับยอดการผลิตปรับตัวลดลง สิบ เดือนต่อเนื่องติดต่อกันเลยนะครับแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนก็ปรับตัวลงอีกถึงแม้ว่ายอดขายทั่วโลกนะครับสองเดือนที่ผ่านมาจะดูดีขึ้นบ้างอย่างไรก็ตามนะครับยังถือว่ายอดการผลิตนั้นยังคงน่าวิตกกังวลกันอยู่ตอนนี้ตลาดยานยนต์ที่อาจจะพอดูดีนะครับความต้องการรถยนต์โตโยต้าที่แข็งแกร่งนี้เนี่ยมีอยู่ในตลาดใหญ่สองตลาดนั่นคือสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนั่นเองทีนี้มาดูกันบ้างครับว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยยอดผลิตโตโยต้าอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ คันทั่วโลกก็ถือว่าปรับตัวฟังดูเยอะนะครับแต่ปรับตัวลดลงไป หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเดือนเดียวกันของปีที่แล้วซึ่งลดลงมานะครับมากกว่าการลดลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนหน้าคือตุลาคมการผลิตของโตโยต้าในสหรัฐปรับตัวลดลง สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นการฟื้นตัวอย่างช้าๆครับถึงแม้ว่าการผลิตยานยนต์ เอส ยู วี รุ่น Grand Highlander กับ Lexus ที เอ็กซ์ จะกลับมาดำเนินการอีกครั้งในช่วงปลายเดือนตุลาคมหลังจากชะงักไป สี่ เดือนก่อนหน้านั้นด้วยญี่ปุ่นเองล่ะครับตลาด home base เป็นยังไงบ้างซึ่งถือว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นตลาดที่มีส่วนแบ่งนะครับของโตโยต้าทั้งหมดเนี่ยหนึ่งในสามของการผลิตโตโยต้าทั่วโลกปรับตัวลดลงเหมือนกันครับ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนส่วนหนึ่งเลยเป็นผลจากการหยุดผลิตเป็นเวลาสองวันครับที่โรงงานฟูจิมัตสึและโยชิวาระ ไปดูที่จีนกันบ้างครับการผลิตในจีนก็ลดลง หนึ่งจุด จุดหกเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามครับก็ดีกว่าการลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนหน้าคือตุลาคมโดย โตโยต้าเองมียอดขายในประเทศที่สูงขึ้นนะครับของรถมินิแวนรุ่น Granvia กับ Sienna รวมถึงเก๋งไฟฟ้ารุ่น บี แซด ทรี ที่พัฒนาร่วมกันกับ บี วาย ดี ท่ามกลางการเติบโต บี วาย ดี กับแบรนด์จีนอื่นๆครับ โตโยต้ามอเตอร์เองนะครับได้มีการตัดสินใจสร้างโรงงานอิสระที่เซี่ยงไฮ้เริ่มต้นการผลิตยานยนต์ไฟฟ้านะครับสำหรับแบรนด์อยู่ Lexus ที่จะเริ่มต้นครับในอีก สาม ปีข้างหน้าคือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายนครับปริมาณการผลิตโตโยต้าทั่วโลกปรับตัวลดลงไป ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกันกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ แปดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คันนะครับในขณะที่ยอดขายทั่วโลกนี้ปรับตัวลดลงไปครับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเพราะฉะนั้นใครที่จะบอกว่าตลาดยานยนต์ไทยอย่างเดียวคงไม่ใช่นะครับเพราะว่าตลาดยานยนต์หลายภูมิภาคทั่วโลกตลาดใหญ่ทรุดตัวไปตามๆกันเหมือนกันครับ
ต้องบอกว่า อี วี จีน disrupt ที่แท้นะคะแล้วก็ภาพเศรษฐกิจโลกที่ชะลอด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ